นี่มันไม่ขำแล้วนะแอมเบอร์
บอกแล้วไงนี่ไม่ใช่แอมเบอร์ คืนนี้แอมเบอร์เขาดูสวยดีนะ แต่เธอไม่ควรวางมือถือมั่วซั่วจนถูกโคลนมือถือได้
แกต้องการอะไร
บอกแล้วไงฉันอยากจะเล่นเกม ถ่ายหนังเรื่องสเต็ปสามข้อแจ้งตำรวจเพื่อนตายถ้าตอบผิดเพื่อนตายพ่อแม่เธอก็ไม่อยู่ฉันเข้าไปได้ในสิบห้าวินาที ฟังคำถามอุ่นเครื่องไหม
บอกแล้วไงฉันไม่รู้จักหนังนี่ ถามอะไรที่ฉันรู้หน่อยสิถามเรื่องเรื่อง It Follows เรื่อง Hereditary หรือเรื่อง The Witch ก็ได้
ในสเต็ปภาคแรกชาววูสโบโรคนไหนที่ถูกแนะนำว่าเป็นตัวละครหลัก
มันคือซิดนีย์เพสคอตเป็นเป็นซิดนีย์เพสคอตที่อยู่ที่ถนนเอ็ม
ถูกต้องเห็นไหมล่ะว่าเธอต้องเล่นได้แน่แน่เอานะ คำถามแรก
เดี๋ยวไม่ไม่เมื่อกี้ฉันตอบถูกนับข้อนั้นด้วย
คนนั้นถามใครก็ตอบได้ซิดนีย์อยู่ในทุกภาคยกเว้นภาคสุดท้ายคำถามแรกใครกันที่เขียนนิยายต้นฉบับที่ใช้ทำหนังเรื่องสเต็ป
ก็ ผู้หญิงในทีวีนะ
ผู้หญิงในทีวีมันไม่ถือว่าใช่นะทาร่า
เกลเวเทอร์ มันคือเกลเวเทอร์ไงไอสารเลว
ถูกต้องแอมเบอร์อาจได้อยู่จนเห็นตะวันขึ้นข้อที่สองใครเล่นเป็นอีโง่ต้นเรื่องสเต็ปภาคแรกใครที่รับสายแล้วถูกไอ้ฆาตกรมันเชือด
ไอ้เลว
เธอจะตอบแบบนี้งั้นเหรอ ถ้าไม่ตอบก็ถือว่าผิดนะทาร่าเวลาจะหมดแล้วติ๊กตอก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 ติ๊ก
เออเฮเธอร์เกรแฮม
ถูกต้องเธอทำสำเร็จแล้วทีนี้สำหรับข้อสุดท้าย ใครคือฆาตกรในสเต็ปภาคแรก
ข้อนี้ฉันรู้ว่าไอ้เลว บิลลี่ลูมิสไงล่ะ บิลลี่ลูมิสนี่แหละที่เป็นแฟนซิดนีย์คนเล่นคือลุควิลสันและฉันชนะแกเว้ยไอ้ชั่ว ฉันตอบได้ ฉันตอบถูกด้วย
แม่เสียใจด้วยนะคนเก่งแต่มันถูกไม่หมด
อะไรนะ ไม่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 มันถูกแล้ว ฉันตอบถูกแล้วไง
คำตอบที่ถูกคือบิลลี่ลูมิสกับสตูมาเกอร์ มีฆาตกรสองคนในสเต็ปภาคแรก เกรงว่ามีคนต้องตายแล้วสิ
ไม่ไม่ไม่แอมเบอร์ฉันมาแล้ว บ้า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 
ระบบเริ่มทำงาน
ตำรวจกำลังมาแล้วไอ้ชาติชั่วเอ้ย
ระบบทั้งหมดหยุดทำงาน ระบบเริ่มทำงาน ระบบทั้งหมดหยุดทำงาน
พระเจ้าช่วย
ระบบทำงาน ระบบทั้งหมดหยุดทำงาน ระบบทำงาน ระบบทั้งหมดหยุดทำงาน ระบบทำงาน